คุณเป็นคนดีมากเลยนะ ทำดีมาตลอดชีวิต คิดดี พูดดี ทำดีมาโดยตลอด สม่ำเสมอ ตลอดชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้นะ ต้องบอกเลยว่าคุณงามความดีที่คุณสร้างมานะคะ ฟ้ารู้ ดินรู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้นะ ตัวคุณเองนั่นแหละ ก็รับรู้ดีว่าคุณทำสิ่งดีๆมาโดยตลอด และแน่นอนว่าสิ่งดีๆที่คุณทำ สิ่งดีๆที่คุณสร้างมา หรือความดีที่อยู่ในตัวคุณ มันจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งดีๆในอนาคตอย่างแน่นอน บางอย่างเกิดขึ้นแล้ว แม้จะไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบเหมือนพลิกฝ่ามือเนาะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันค่อยๆเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ อะไรที่คุณลงมืออยู่ อะไรที่คุณลงมือทำอยู่ตอนนี้ ต้องบอกเลย มันค่อยๆเจริญเติบโตก้าวหน้า มากขึ้นเรื่อยๆนะ และอะไรที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกดีอ่ะ นั่นแหละ มันก็จะส่งผลดีให้กับคุณในอนาคตอย่างแน่นอน ใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย